รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ทำดีมีคนรู้ วุฒิสภา โดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีรศักดิ์ พอจิต ประธานกรรมการสมาชิกวุฒิสภา ดร.สฤษฎเกียรติ แจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายพิพัฒน์ชนะสงคราม กรรมการ นายสิริชัยไม้งาม กรรมการนาวาเอกหญิง ดร.พัชรี พิพิธสุขสันต์ อนุกรรมการ และคณะเดินทางไปมอบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน ห้าพัน ชิ้น พร้อมผ้าห่ม จำนวน ยี่สิบ ชุด ให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับผู้พิการทางสายตาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย กรุงเทพ โดยมีนายเอกมล แพทยานันท์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และกรรมการบริหารให้การต้อนรับ ซึ่งได้มีการพบปะพูดคุย และให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานของสมาคม ที่มีความเสียสละช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา ทั้งนี้คณะกรรมการยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆจากนั้นนายพีรศักดิ์ พอจิต ประธานกรรมการสมาชิกวุฒิสภา มอบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน ห้าพัน ชิ้น พร้อมผ้าห่มจำนวน ยี่สิบ ชุด ให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย โดยมีนายเอกมลแพทยานันท์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบ และนายพีรศักดิ์ พอจิต ประธานกรรมการ ยังได้กล่าวอีกว่าถ้ามีโอกาสจะช่วยเหลือดูแลในสิ่งที่ทางคณะสามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เรามา ให้กำลังใจสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับโดยมา พร้อมกับคณะกรรมการนะครับ มามอบอ่า สิ่งของยุคโควิดนะครับ ก็คือหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน ห้าพัน ชิ้น แล้วก็ ผ้าห่มอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทาง ท่านนายกสมาคมคนตาบอดและพร้อมกับคณะเนี่ยนะครับ นำไปจัดสรรให้กับ สมาชิกนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ทราบว่า มีอยู่ทั่วประเทศประมาณหมื่นกว่าคนนะครับ ซึ่งอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดที่สูง เพราะว่าส่วนใหญ่คนตาบอดของ ประเทศเราก็จะทำงานอาชีพอิสระ เพราะฉะนั้นจะได้มีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้ต่ออะไรเยอะก็ มาเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็มา รับฟัง การดำเนินงานของสมาคม ว่ามีอะไรที่ทางสภาทางวุฒิสภาของเราจะให้การสนับสนุนได้บ้างในโอกาสต่อไปครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านธีรศักดิ์พอจิตและคณะในคณะกรรมการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะของทางวุฒิสภาเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้กรุณานำ หน้ากากอนามัยแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับรวมถึงผ้าห่มนะครับมามาบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนตาบอดที่ประสบปัญหานะครับได้รับผลกระทบจากโควิดทั่วประเทศนะครับคือสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเราก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนกระจายไปทั่วประเทศซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบนะครับจากโควิดไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือว่าจะเป็นได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการที่ประกอบอาชีพไม่ได้ตามปกตินะครับก็สิ่งของที่ได้รับบริจาคในวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการนำไปป้องกันนะครับให้ให้ไม่ติดเชื้อโควิดนะครับอย่างหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่าผ้าห่มเนี่ยเราก็จะส่งไปที่ต่างจังหวัดนะครับเพื่อเพื่อให้ให้ไปถึงมือของพี่น้องคนตาบอดที่ที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณท่านธีรศักดิ์แล้วก็ทางคณะนะครับจากทางวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
เปิดโลกการศึกษาในครั้งนี้เราอยู่กันที่การบรรยายเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ สิบสี่ หรือ มศสิบสี่ ณ อาคารทรงกลม โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เขตหลักสี่กรุงเทพ โดยก่อนการรับฟังบรรยาย พลเอกดอกเตอร์มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง พบปะนักศึกษาหลักสูตร มศสิบ สี่ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง คณะคณาจารย์ ผู้บริหารหลักสูตร เข้าร่วมรับฟังบรรยายในครั้งนี้ ต่อจากนั้นเป็นการบรรยายของนายแพทย์สุขุม กาญจนพิมาย อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ในหัวข้อบรรยายเรื่อง ยุทธศาสตร์ด้านการสาธารณสุขเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ ให้กับนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ สิบสี่ หรือ มศสิบสี่ ได้ทราบถึงเรื่องการสาธารณสุขในยุคอดีต จนถึงในยุคปัจจุบัน และได้บอกเล่าถึงการพัฒนาในยุคต่างๆ ที่มีให้เห็นจากการรักษาโรคในชนิดต่างๆ ตามยุคสมัย พร้อมทั้งการวางแผนยุทธศาสตร์ด้านการสาธารณสุขเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ จนมีความมั่นคง และความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยในทุกด้านค่ะ
วันนี้เนี่ยครับผมก็ได้มา บรรยายให้ พี่ๆนะครับได้ศึกษาหลักสูตรการจัดการความมั่นคง ขั้นสูงนะครับรุ่นที่สิบสี่นะครับ หรือมศสิบสี่ ซึ่งก็ได้ สนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงนะครับ เนื้อหาที่ผมได้บรรยายวันนี้ก็พูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ ด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งปัจจุบันเราก็จะพบว่า ปัญหาทางสาธารณสุขมีผลกระทบตั้งแต่ความมั่นคงเศรษฐกิจและก็สังคมมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะโควิด สิบเก้า ที่เกิดก็เห็นชัดเจน นอกจากนี้แล้วยังมีประเด็นที่สำคัญก็เช่นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต ถึงร้อยละเจ็ดสิบสามซึ่งมากกว่า ค่ามาตรฐานของโรคนี้นะครับก็คือร้อยละหกสิบ เรื่องของปัญหาผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประเทศไทยซึ่งจะเป็นภาระแต่รัฐบาล แล้วก็พี่น้องประชาชนและครอบครัว แล้วก็ การจัดการให้ลดความเหลื่อมล้ำและด้วยระบบการเงินการคลังหรือการกระจายการบริการให้ทั่วถึงแก่ประชาชนก็พี่ๆนะก็ให้ความสนใจแล้วมีประเด็นคำถามที่น่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งทั้งหมดมีผลนะครับ ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยการกระจายการจัดการปัญหาปัจจุบันเช่นโควิด สิบเก้า ให้ดี การจัดการแผนในอนาคตระยะยาวก็จะทำให้ประเทศชาติเราสมกับเป้าหมายก็คือความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
ต่อด้วยการบรรยายของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยะเดล ทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ในหัวข้อบรรยายพิเศษเรื่องระบบการศึกษาไทยที่ตอบสนองความต้องการในยุคดิจิทัล ได้บรรยายถึงการศึกษาไทยในยุคต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิธีการแก้ไขปัญหา และพูดถึงระบบการศึกษา การวางแผนของกระทรวงการศึกษา และผลลัพธ์ที่ได้จากการมีระบบการศึกษาที่ดีในการพัฒนา มาจากกระบวนการความคิดของผู้บริหารการศึกษาในยุคต่างๆ จนมีระบบการศึกษาที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
มีประเด็นท้าทายหลายเรื่อง เช่น จะทำยังไงให้ครูคิดนอกกรอบ จะทำยังไงให้คำสั่ง top down จากกระทรวงลดน้อยลง แล้วก็พัฒนาการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และกลายเป็นว่าการกระจายอำนาจนั้นสามารถทำให้เกิดคุณภาพของโรงเรียนในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ รวมไปจนถึงมหาวิทยาลัยเอง เลิก เรียกตัวเองว่าเป็นมหาวิทยาลัยปิด แต่สามารถที่จะเปิดแล้วก็สร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วประเทศได้ อันนี้คือเป็นสาระคร่าวๆที่มีการแลกเปลี่ยนกันครับ
และในช่วงท้ายได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง พลเอกดอกเตอร์มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตร การบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ สิบสี่ คณะอาจารย์ และนักศึกษามศสิบสี่ ร่วมกันร้องเพลงประจำหลักสูตร ตามธรรมเนียมชาวมศ ที่จะมีมิตรไมตรีที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีพันธกิจหลักในการดำเนินงาน ห้า ด้าน ประกอบด้วย การผลิตบัณฑิต การพัฒนาวิชาชีพครู การวิจัยสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม การพัฒนาท้องถิ่น และการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ยังมุ่งเน้นในการยกระดับชุมชนด้วยงานวิจัย เพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สอดคล้องกับปณิธานของมหาวิทยาลัยที่ว่าพลังปัญญาของท้องถิ่น มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยประเภทต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน เช่น สถาบันเกลือทะเลไทย ที่มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริมการทำนาเกลือที่มีคุณภาพ ได้ราคา มีสถานที่จำหน่าย จนนำมาสู่การจัดตั้ง ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม หรือ เอ ไอ ซี ที่มีเป้าหมายสู่การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาสินค้าเกษตร
ศูนย์ความเป็นเลิศด้านเกลือทะเลอยู่ภายใต้ศูนย์นวัตกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดเพชรบุรี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะได้เป็นภาคีหนึ่งใน หก ภาคีเครือข่ายในการร่วมกันดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ทั้งหมด หก ยุทธศาสตร์ ก็ได้แก่การบริหารจัดการองค์ความรู้เกลือทะเลอย่างเป็นระบบ การยกระดับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การเพิ่มขีดความสามารถการผลิตเกลือทะเลและนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสเข้าไปพัฒนาโดยกระบวนการวิจัยและนวัตกรรม ก่อให้เกิดนวัตกรรมทางการเกษตรนะคะ ซึ่งใช้ในนาเกลือ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านเกลือทะเลได้มีโอกาสจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวสายเกลือในบริเวณพื้นที่ Royal Coast นะคะ โดยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนการพัฒนา ห้า ปีของเรามุ่งเป้าที่จะพัฒนาไปสู่ระบบโลจิสติกส์นะคะ รวมไปถึง ความพยายามในการพัฒนาศูนย์ตรวจสอบมาตรฐานอาหารนะคะ ทั้งนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนนะคะ ให้เกษตรกรชาวนาเกลือนั้นได้ทำนาเกลืออย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ยังได้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยสิงขรมฤทธิ์ศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากที่มหาวิทยาลัยได้ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับชายแดนไทยและประเทศพม่า สิงขร ตะนาวศรีและมะริด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมะริด ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายพิมพ์ลายด้วยสีธรรมชาติ มีทั้งหมดสี่ลาย ได้แก่ ลายทุ่งนาป่าตาล ลายทวารวดี ลายครอบครัวปลาวาฬ และลายปลาทู
สำหรับศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษานะคะ เหตุผลที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์วิจัยที่มีการศึกษา ความหลากหลายของเรื่องราวต่างๆนะคะ ของพื้นที่สิงขร ตะนาวศรีและมะริด รวมทั้งพื้นที่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ เป็นการศึกษาทุกมิติของทางด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาวัฒนธรรม พัฒนาในเรื่องของการศึกษาในโซนของสิงขรมะริด จากการที่ดำเนินงานก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยมะริดและมหาวิทยาลัยเครือข่ายที่มะริดค่ะ ดังนั้นศูนย์วิจัยสิงขรมะริดจึงได้ดำเนินการการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบเชิงพัฒนาไปด้วยนะคะ จึงได้มีการทำงานร่วมมือกับทางฝ่ายความมั่นคงของไทยนะคะ ในการทำงานเกี่ยวกับข้องกับชายแดนในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมสำหรับในประเทศไทยของเราก็มีการพัฒนาในเชิงพื้นที่ สอง จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ในการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวรวมทั้งพัฒนาเส้นทางการค้าโบราณ ซึ่งจะพัฒนาควบคู่ไปกับการทำวิจัยด้านผ้าค่ะ
ขณะเดียวกัน มหาวิทยาลัยยังได้ส่งเสริมในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การแปรรูปอาหาร ตลอดจนการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับประชาชนในพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยการนำผลงานวิจัยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่อย่างมั่นคง
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยี สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า กับโครงการดีๆเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย จะมีความร่วมมือกับหุ่นยนต์ดินสอในยุค ห้าจี เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมบริษัท ซี ที Asia Robotics จำกัด โดยมีนายเฉลิมพล ปุณโณทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี ที Asia Robotics จำกัด ผู้ผลิตหุ่นยนต์ดินสอ กล่าวต้อนรับและบอกเล่าเรื่องรายละเอียดของความสามารถของหุ่นยนต์ดินสอในยุคปัจจุบัน และในการประชุมหาความร่วมมือในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณ นายกสภาการแพทย์แผนไทย พลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลลักษณ์สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เข้าร่วมประชุมปรึกษาวางแนวทางร่วมกันในการพัฒนาหุ่นยนต์ดินสอ ในการช่วยเหลือการแพทย์แผนไทย การตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆ ผ่านทางหุ่นยนต์ดินสอ การแยกหมวดหมู่ประเภทของสมุนไพรไทยทางการแพทย์แผนไทย การกำหนดขอบข่ายการช่วยเหลือแพทย์แผนไทยในยุค ห้าจี อย่างชัดเจน การเป็นช่องทางในการช่วยเหลือผู้ป่วย ในการแบ่งเบาภาระจากทั้งแพทย์และพยาบาล ให้มีความสะดวกในการดูแลรักษาผู้ป่วยแพทย์แผนไทยในยุคปัจจุบันค่ะ
การรับฟังข้อมูลวันนี้ผมถือว่าได้ประโยชน์มากเลย แล้วก็มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นด้วย ผมคิดว่าสิ่งที่บริษัทได้ดำเนินการเนี่ยเป็นคุณูปการกับประเทศนะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่บริษัทจะดำเนินการต่อไปนะครับ โดยนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ยเข้ามา apply แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหุ่นดินสอนะครับในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เชิดชูภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย การรักษาแบบไทยนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์มากเลย แล้วก็อย่าลืมว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นจุดเด่นของประเทศเราในเรื่องของมรดกของชาติ ในเรื่องของความหลากหลายชีวภาพ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพในภูมิเชิงภูมิปัญญานะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้บริษัทประสบความสำเร็จโดยเฉพาะโครงการที่บริษัทจะดำเนินการต่อไป โดยเชิดชูภูมิปัญญาตรงนี้นะครับ เพื่อผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสังคมและก็ประเทศชาติ แล้วก็มันจะต้องก้าวไกลไปถึงระดับโลกด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งดีตรงนี้ ซึ่งเราควรจะประกาศให้โลกรู้ด้วยครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ก็ได้รับฟังข้อมูลจากการหารือกันในครั้งนี้ และได้กล่าวว่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังผลักดันในการหาผู้ร่วมสนับสนุน ให้มีโครงการดีๆ ที่มาหารือในวันนี้ และจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการช่วยพัฒนานำหุ่นยนต์ดินสอไปร่วมกับการเดินสายตรวจโรคของรถบริการตรวจโรคที่ทางบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ช่วยตรวจรักษาโรคให้กับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลในพื้นที่เดือดร้อนอีกด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากได้มีโอกาสมาดู หุ่นต่างๆ แล้วได้ฟังคำอธิบายของท่านเฉลิมพลนะคะ ก็ทางบริษัทเนี่ยมีนโยบายที่จะปลูกพืชสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันทางด้านพืชสมุนไพรบวกกับทางด้าน ไอ เอ นะคะ อาจจะทำให้ แพทย์แผนไทยเนี่ยสูงขึ้นนะคะ มีคนรู้จักมากขึ้นก็ยินดีนะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการกับท่านเฉลิมพลนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
และในช่วงท้ายพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสาร ประธานกรรมการบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ได้กล่าวแสดงความยินดีที่ได้นำพาให้ทุกฝ่ายมาร่วมประชุมหารือกัน จนได้ริเริ่มโครงการนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย มาใช้ประโยชน์ร่วมกับหุ่นยนต์ดินสอในเรื่องสุขภาพ และเชิดชูภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย การรักษาแบบไทย
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเองนะได้รับความรู้ ได้เห็นศักยภาพของบริษัท รู้ว่าทำอะไรมาบ้างจะทำอะไรต่อไปล้วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพ คุณเฉลิมพล ปุณณทกเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อยากจะให้คณะที่มาซึ่งมีพลเรือเอกชันชัยเจริญสุวรรณ นายกสภาการแพทย์แผนไทย มีดอกเตอร์วิไลลักษณ์ สกุลภักดี เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทั้งสองท่านมาด้วย จุดประสงค์เดิมเหมือนจะต่างกันนะ แต่ก็มาหลอมรวมกันได้มีความหวังมีความคิดจะทำอะไรกันต่อไปนะ เพื่อกิจการโดยรวมของทุกฝ่ายที่มีใจเพื่อสังคมเนี่ย มีพลังมากขึ้นครับ
และในปัจจุบันความสามารถในปัจจุบันของดินสอ สี่ อาทิ การพิสูจน์ลมหายใจเพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการมีเชื้อมะเร็งเต้านม และมะเร็งปอด การนำไปทดลองใช้ในโรงพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชน โดยการแบ่งค่าบริการกำลังพัฒนาให้มีขีดความสามารถสูงยิ่งขึ้น เช่น การช่วยคัดกรองคนไข้แทนเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลสามารถวัดอุณหภูมิ ซักถามอาการเบื้องต้น และส่งข้อมูลให้แพทย์ผู้รับผิดชอบทำการตรวจรักษาต่อไป เป็นต้นแบบที่ทางบริษัทวิจัยและพัฒนาเองในทุกขั้นตอน โดยคนไทยทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มโครงการดินสอมินิ เป็นรุ่นที่พัฒนาเพื่อใช้ในการช่วยดูแลผู้สูงวัย ทั้งที่ป่วยติดเตียงตามโรงพยาบาล และที่อยู่บ้านเพียงลำพัง สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ในประโยคพื้นๆ เปิดเพลง และรายการทีวีตามที่ต้องการ ปลุกทานยาตามเวลาที่กำหนด และเรียกหมอพยาบาลเมื่อพบความไม่ปกติได้ ปัจจุบันได้จำหน่ายให้ประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว และอีกบางประเทศจำนวนหนึ่ง เพื่อนำไปช่วยเหลือในการแพทย์ต่อไปค่ะ
ก็ถือเป็นวันที่ผมตื่นเต้นอีกวันหนึ่งนะครับ ได้เห็นศักยภาพของแต่ละท่านได้บูรณาการทรัพยากรและพลังโดยเฉพาะพลังที่จะทำเพื่อส่วนรวมนะครับได้มารวมกันนะครับหุ่นยนต์ดินสอก็คงจะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่เราทำทั้งตัวหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วย แล้วก็ยังมี เอ ไอ ด้านการแพทย์หลายตัวเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่ามันจะเป็นคุณูปการมากนะต่อประเทศแล้วก็มนุษยชาติที่เอาไปผนวกรวมโดยเฉพาะกับเรื่องของ เอ่อการช่วยชาวบ้านการใช้สมุนไพรไทยเนี่ยผมคิดว่าเรามีของดีที่บรรพชนเราสร้างไว้เนี่ย และลูกหลานอย่างพวกเรามาต่อยอดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากครับภารกิจที่เราคิดอยากจะทำเนี่ยก็คงจะสำเร็จไม่ได้ด้วยคนไม่กี่คนนะครับถ้าเกิดได้ท่านได้พบเห็นความพยายามที่เราจะ เอาภูมิปัญญาของไทยสมุนไพรไทยหุ่นยนต์ไทย เอ ไอ ไทย ไปช่วยเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสจะมาร่วมกับพวกเราได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง